สวัสดีครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้มารีวิวสตั๊ด ADIDAS ไร้เชือกตัวท็อปทุกคู่นะครับ ตัวนี้ตัวแรกเลย Nemesis Plus 4,990 บาทรวมส่งครับลดจากป้าย 1,500 นะครับ พวกนี้จะเป็นโคตรท็อปนะครับ จะมีถุงผ้าทุกคู่นะครับ X-Men X Ghost นะครับผมนี่ 4,990 บาทลดจากป้าย 1,500 นะครับ signature ของ Marvel นั่นเองมาดูตัวไหนตัวอื่นกันบ้างครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็น Predator 8.3 LL นะครับไร้เชือกนะครับ 2,090 บาทรวมส่งนะครับผมนี่ฮะ นี่ ลดจากป้ายทุกคู่นะครับ มาดูตัว Predator 8 รุ่นใหม่ล่าสุดครับนี่โคตรท็อป 1,500 นะครับ เหลือ 5,990 บาทรวมส่งนะครับผมนี่ฮะ สีดำดุดุไร้เชือกจูดเบลลิงแฮมนะครับผมนี่ มีตัวไหนครับไปดูกันใครอยากให้รีวิวแบบนี้อยากให้รีวิวคู่ไหนคอมเมนต์กันมาไว้นะครับ อันนี้เป็น 19 พัดนะครับ สีทองนะครับผม 3,990 ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะฮะใครไซส์ 48 มาเลยนะครับ ตัวนี้ limited ไซส์ใหญ่ราคาถูกนะครับผมลดจากป้ายทุกคู่ของแท้แน่นอน 100% นะครับ ร้านเรา ไม่มีของก๊อปนะครับ ไม่มีเกรด mirror นะครับ ตัวนี้ 5,990 บาทครับ Freak Plus นะครับผม ไซส์ 44 ครึ่งนะครับ ช่องทางการเลือกซื้อสินค้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมนี่ 19 พัดนะครับ18 พัด 4,990 บาทรวมส่งนะครับผม ใครอยากให้รีวิวแบบนี้กดติดตามไว้ไม่อยากพลาดการอัปเดตสินค้ากดติดตามไว้นะครับ ช่องทางการซื้ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผม